สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องสปปส คปท กองทัพธรรมครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน นะครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ นะครับขณะนี้กำลัง ดูพวกเราอยู่นะครับแล้วก็ลุ้นให้กำลังใจนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนี่ให้กำลังใจตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่เรามา ปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่นี่นะครับ172 วัน นะครับไม่มีวันลืม นะครับ เป็นงานชุมนุมที่ นานเหมือนกันนะพอดูเหมือนกัน ผ่านความร้อนผ่านฝนเกือบถึงหน้าหนาวเลยนะครับ ดีถ้า เกือบหน้าหนาวนะกรกฎา ตอนนั้นเราเลิกเวทีกันนะครับ การเคลื่อนไหวของพวกเรา นะครับก็ เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องแม้นเราจะ เลิกเวที หยุดเวทีนะครับแต่เราก็ยังเคลื่อนไหว เราก็ยัง เดิน ไปต่างจังหวัดนะครับเดินทางต่างจังหวัดเพื่อที่จะเปิดเวทีนะครับร่วมกับคปท.นะครับแล้วก็ร่วมกับกองทัพธรรม นะครับสปปส.นี่นะครับ ไปเกือบทุกที่นะครับทำแม่งทุกเรื่อง นะครับ เกือบทุกเรื่องอะนะครับถ้ามันเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับเกี่ยวกับ ประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับ เกี่ยวกับ ส่วนรวมนะครับทุกเรื่องที่ ผมสามารถที่จะทำแทน พี่น้องได้ นะครับก็จะทำ นะครับ ที่จริงอยากจะ นินทาคุณจตุพรหน่อยนะ เรานินทากันสักนิดหนึ่งนะครับในฐานะที่ เราเคยยืนคนละฝั่งกันนะครับใช่ไหม เราต่อสู้เรื่องสีเสื้อมันจตุพรบอกเมื่อกี้ มีคนบาดเจ็บล้มตายพี่น้อง นะครับ เมื่อกี้จตุพรเขาพูดซึ่งหลายครั้งแล้วนะที่เขาพูดเนี่ย นะครับเขาพูดหลายครั้งแล้ว บอกว่า ปี35ในพฤษภาธมิฬนี่ นะครับเขาอยู่กับพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ ฝ่ายที่ต่อต้าน เผด็จการ ตอนนั้นก็นายกรัฐมนตรีก็คือสุจินดาคราประยูรนะครับใช่ไหมครับ ผมยัง หนุ่มๆอยู่เลย นะครับตอนนั้น <laughs> นะครับ นะครับมีหลายคนที่ ต่อสู้มานะครับ หลายๆ ครั้งต่อสู้แล้วก็เห็นเพื่อน ที่ต่อสู้ด้วยกันเนี่ยบาดเจ็บล้มตายครับพี่น้อง ใช่ไหมครับ ปี35เนี่ยผมยังเป็นหนุ่มอยู่เลย ตอนนั้น ไฟแรงด้วย ตอนนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วนะพี่น้องไม่รู้เป็นไรนะผมกับจตุพรนี่เหมือนกับเรา ต่างขั้วต่างคิดกันนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่กับจำลองศรีเมืองตอนนั้นผมไม่ชอบนะ จำลองศรีเมืองเนี่ยเพราะว่าผมชอบทหารเนี่ย นะครับผมชอบเป็นทหารชอบที่ทหารยึดอำนาจนะ ชอบที่แบบเป็นเผด็จการนะ ผมชอบเลยนะ ประชาธิปไตยอะไรก็ไม่รู้ผมเห็นก็หลอกลวงกันทั้งนั้นนะใช่ไหมครับ พอเขาต่อสู้กันก็มีคนบาดเจ็บล้มตายตอนนั้น ทหารเขาก็ยึดแล้วก็จับพลตรีจำลองศรีเมืองนะแต่ว่า จริงๆอ่ะผมไม่เคยได้ยินชื่อของจตุพร นะครับ แต่เขาเป็นนักต่อสู้จริงๆนะครับ จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ นะครับ ต่อมาก็พันธมิตรสีเสื้อเหมือนกันใช่ไหมครับพันธมิตรมา เสื้อแดงเสื้อเหลือง มียังตอนนั้น พันธมิตรเสื้อเหลืองแหละนะครับ <coughs> แล้วก็จตุพรไปอยู่กับทักษิณเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ต่อสู้ครับผมยังไม่ได้ออกสนามการต่อสู้ตอนนั้นนะครับเพราะ แต่ก็ชอบ ทางพันธมิตรเนี่ยก็ลุ้นพันธมิตร ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะถึงได้เกลียด เอาความเกลียดเลยเกลียดทักษิณชินวัตร จริงๆนะครับเกลียดในตระกูลเนี่ย แล้วก็ลุ้นว่าพันธมิตรจะต้องชนะ เห็นพี่น้องพันธมิตรเนี่ยบาดเจ็บล้มตายนะครับพี่น้อง อย่างน้องโบใช่ไหมครับชื่อน้องอะไรน้องโบใช่ไหมครับ ที่เสียชีวิต นะแล้วก็โดนระเบิดตอนนั้นใครผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะ อะไรนิ่มมโนอ่ะ ใช่ไหม ทีหลังก็มาเป็นฝั่งเราเนี่ยแหละนะ ผมเห็นพี่น้องเราในบาดเจ็บล้มตายหลายยุคหลายสมัย นะครับ ก็ยังไม่เห็นแกนนำบาดเจ็บ สักทีเป็นไรไม่รู้ นะครับ ก็ตอนนั้น พันธมิตร ทักษิณ ลุงสนธิออกมาขับไล่ทักษิณ นะครับ จตุพรก็น่าจะอยู่ฝั่งโน้นแหละ แล้วก็ มาปีกปปสนี่นะครับปี56นะครับผมก็ออกต่อสู้ตั้งแต่วันแรก ออกตั้งแต่ลุงกำนัน เที่ยวเดินสายตอนนั้น นะครับลุงกำนันเดินสาย ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ผมตามนะครับด้วยความรักในนักการเมือง ด้วยความรักพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ผมตามเกือบทุกที่เลย ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยผมไปเกือบหมดไปสระบุรีไปโน่นน่ะ ผมเห็นพวกเสื้อแดงไล่ เวทีของ ลุงกำนันตอนนั้นยังไม่เป็นกปสนะครับเขาจัดเวที ไปโน่นไปนี่ ไปกับไอ้ อภิสิทธิ์ด้วย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ มีกปส.เกิดขึ้น ก็เป่านกหวีดที่สามเสนผมก็มาเลยนะครับก็มาร่วมเลยตั้งแต่วันแรก นะครับยืนจนวันสุดท้ายเหมือนกัน นะครับที่เคยบอกจริงๆมันก็ ประสบการณ์นะครับก็เล่ากันไม่หมดนะครับ เล่ากันซ้ำๆซากๆก็ไม่เบื่อ ครับการต่อสู้ของภาคประชาชนนี่ส่วนมากแล้วพวกเราจะชนะ นะครับ แล้วเวทีของเราก็ ชนะเวทีของเสื้อแดงนะ แต่นั่นก็หมายถึงว่าต้องแลกกันด้วยชีวิตนะครับใช่ไหม แลกกันด้วยชีวิตทุกครั้งไป มีแต่ครั้งนี้แหละนะครับที่พี่น้องออกมาต่อสู้แล้ว ยังไม่มีระเบิดลงยังไม่มีแก๊สน้ำตา ยังไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับเพราะการต่อสู้ของเรานี่มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อย นะครับ พัฒนาเรื่องโซเชียลพัฒนาเรื่อง ที่ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับใช้กฎหมายมากขึ้นนะครับเมื่อก่อน มีอะไรก็ไปปิดตรงโน้นปิดตรงนี้ ผมโคตรชอบเลย นะครับผมชอบพวกเราแหละชอบ นะครับ คือผมกำลังจะพูดว่า ผมนี่ไม่เคยชอบคุณจตุพรนะ เข้าเรื่องเลย พี่น้องก็เหมือนผมนั่นแหละนะผมว่านะ จริงนะตั้งแต่เขามาชุมนุมมาขึ้นเวทีมานี่นะ ผมไม่เคยคุย ผมไม่เคยคุย มันใช้เวลาพี่น้องใช่ไหมครับกว่าเราจะปรับใจได้เมื่อก่อนนี้เขาไปหาหลวงปู่นี่ผมอยู่หลวงปู่นะผมไม่เคยคุยด้วยนะ ตอนที่หลวงปู่ออกจากคุกมานี่ นะครับไม่เคยคุยนะครับ ยิ่งไงนี่ผมยิ่งเกลียดเลย ไอ้ตลกอ่ะ ไอ้ที่เล่นตลกอ่ะชื่ออะไรอ่ะ ไอ้ อะไรนะเจ๋งดอกจิกอ่ะนะครับโอ้โหแม่งโคตรเลยนะครับไอ้นี่แม่งชอบ บิดเบือนใช่ไหมครับบิดเบือนความจริงจริงแล้วพอเราอยู่ด้วยกันการต่อสู้การประชุม เวลาการประชุมส่วนตัวนี่นะครับนี่ไม่รู้คุณจตุพรมอนิเตอร์อยู่เปล่า นะครับ เวลาการประชุมส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับผมฟังดูนะพวกเราเนี่ยพวกเขาเรียกว่าสลิม นะครับสลิมรักชาติ เป็นสลิมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เวลาที่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยบางคนนะบอกว่า เอาสถานการณ์ไม่รู้จะพูดได้เปล่า เอาสถานการณ์ที่ตึกถล่มเนี่ย นะครับที่จตุจักรเนี่ยตึกถล่ม เพื่อที่จะเลิกเวที บางคนนะสลิมนะ สลิมบางคนที่รักชาติบอกว่าคนน้อย เราสู้ไปก็ไม่ไหวเราจะใช้วิธีอื่นในการต่อสู้ นะครับผมนั่งฟังดูนะผมไปประชุมนี่ผมไม่เคยพูดเวลาออกตรงไหนผมไม่เคยพูดนะครับได้แต่ฟัง นะครับมีคุณจตุพรนะ คนไม่มีก็ไม่เป็นไรคนน้อยก็ไม่ว่านะครับเจ้าจตุพรลมพันธ์นี่บอกว่าเราต้องมีเวทีนี้เอาไว้ เพื่อที่จะเป็นหลักและก็รอคอยพี่น้อง นะครับ เมื่อพี่น้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาจากไหนก็ได้มารวมกันที่เวทีนี้นะครับคือเวทีของการต่อสู้ของประชาชน ไม่ใช่เวทีของการต่อสู้ของนักการเมืองนะครับ มันก็มีแหละบางคนก็เป็นนักการเมืองอย่างเช่นคุณหมอวรงค์นะครับท่านก็เป็นนักการเมืองแต่ท่านเป็นนักการเมืองที่ต่อสู้ เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชนสู้กับความจริงใช่ไหมครับ อาจารย์หมอเขียวก็เป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับ ก็ คล้ายประชาชน นะครับเอาง่ายๆตอนนี้เหมือนกับว่าผมนี่เริ่มคุยกับคุณจตุพร นะครับเริ่มคุยเริ่มจับมือนะครับแล้วก็เห็นการต่อสู้ของเขานี่นะครับด้วยความจริงใจเพราะหลายคำพูด หลายครั้งหลายคำพูดที่เขาพูดเนี่ยนะครับ มันเข้าหัวใจของพวกเรานะครับเข้าหัวใจของสลิมนะครับ แล้วผมก็ มองกลับไปพวกสลิมนะคนที่บอกว่าเป็นแกนนำรักชาตินะ แล้วก็มีพวกเราบางคนนี่ที่เป็นสลิมคนตามนี่ตามแกนนำนะบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอลูกพี่กูออกมาก่อนนะ เดี๋ยวรอลูกพี่กูออกมาก่อนเดี๋ยวกูค่อยมา พอลูกพี่จัดเวทีตรงไหนต้องเสียเงินนี่แม่งไปเลย แต่พอมาเวทีนี้เหนียมชิบหาย นะครับมาเวทีนี้เหนียม แม้แต่ ข้าวเราก็ต้องเราเลี้ยงไปที่โน้นข้าว ปลาอาหารต้องซื้อนะครับ ผมเห็นยังไม่ออกมาเลย นะครับ นี่คำว่ากาสิโนหรือเป็นบ่อนการพนันออนไลน์ Entertainment Complex นะ ที่มีบ่อนคาสิโนอยู่ใน Entertainment เนี่ย ผมถามมันไม่ถึงจุดพีคของประเทศไทยเหรอวะ ใช่ไหมมันยังไม่ถึงจุดอีกเหรอ ยังไม่ถึงจุดที่จะออกกันมาได้อีกเหรอ ผมไม่ได้พูดถึงพี่น้องประชาชนนะพี่น้องประชาชนเขาพร้อมอยู่แล้ว นะครับแต่การพร้อมของเขาก็ต้อง มีค่ามีการเดินทางอะไรเนี้ยถ้ามีสำคัญสำคัญอย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องออกมาเต็มไปหมดเลย นะครับ แต่พอประชุมกันนี่นะครับพวกสลิมรักชาติทั้งหลายเนี่ยนะครับออกความคิดเห็นกันแต่เรื่องทักษิณชินวัตรเรื่องยิ่งลักษณ์โจมตี นะครับไอ้เรื่องนี้นะเขารู้กันหมดแล้ว ไอ้เรื่องที่เขาไม่รู้เนี่ยที่ผมไม่รู้หรือผมอยากจะฟังแต่ผมไม่เคยได้ฟังทีแต่ผมก็ไม่ได้พูดนะครับวันนี้ก็ อยากจะพูดว่า เมื่อก่อนนี้นะเราก็คลางแคลงใจในตัวจตุพรพรหมพันธ์ผมก็ถามว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะเปลี่ยนใจอีกเราก็ค่อยสู้กันใหม่ใช่ไหมพี่น้อง แต่ตอนนี้สลิมรักชาติเนี่ยบอกว่าเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณของพวกสลิมทั้งหลายเนี่ยนะครับ กลับยังไม่ได้ออกมาเลย นะครับกลับยังนิ่งอยู่เลยกลับบอกว่าไม่ใช่จุดพีคเลยถ้าคนมาเยอะนี่ไม่มานะครับ เราต้องต่อสู้ด้วยความเป็นจริงนะครับ ผมนี่นะครับตั้งแต่ปี63มาพวกเราก็ จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ออกมาต่อสู้ออกมาต่อต้านนะครับออกมาสู้กับสามกีบต่อสู้กับพวกเสื้อแดงนะครับ วันนี้นะครับวันนี้พวก ภารกิจของผมเนี่ยของสปปสนะครับพวกเราผมมายื่นหนังสือที่สภาความมั่นคงวันนี้นะครับ มายื่นหนังสือที่สภาความมั่นคง แห่งชาตินะครับสำนัก นายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาล นะครับ สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวานนี้มี มินออนไลน์นี่นะครับ ผู้นำของพม่าเดินทางเข้ามาในประเทศไทย นะครับ แล้วมันก็มีไอ้วีระเพชรทอง ใช่ป่ะไม่ใช่เพชรทองขอไป วีระแสงทอง หรือชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ชื่อวีระนั่นแหละนะครับ วีระเพชรทองนี่รู้สึกว่าเป็นสสนะ อันนี้น่าจะเป็นแสงทอง นะครับ ออกมาเคลื่อนไหว นะครับ มายืนถือป้ายมายืนประท้วงรัฐบาลไทยนี่พูดไปแล้วนะเดี๋ยวหาผมเข้าข้างรัฐบาลนะไม่ใช่ นะครับกำลังจะบอกว่ารัฐบาลไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับ อ่อนแอ นะครับปล่อยให้พวกพม่าราวไอ้ต่างด้าวพวกนี้มาเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศไทย นะครับ วันนี้ผมก็เลยไปยื่นหนังสือประท้วง นะ มันประท้วงไอ้มิงออนไลน์ รัฐบาลของมันมันหนีเข้ามันมาเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ก็เหมือนกับไทยที่ไปอยู่เขมรนั่นแหละผมว่าแล้วก็ไปใช้พื้นที่ของเขมรตอนนั้นใช่ไหมพวกเสื้อแดงเนี่ยที่หนีไปเคลื่อนไหว บางคนหายสาบสูญไปแล้วนะ ใช่ไหมครับบางคนก็หายสาบสูญไปเลย นะแล้ววันนี้ผมก็ไป ยื่นหนังสือประท้วง ผมบอกว่าไอ้พม่าที่มันเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับพี่น้อง มายื่นหนังสือตอนนั้นเมื่อปี 2565 นี่นะครับวันที่ 1 พฤษภา นะมันมาประท้วงมันถือป้ายแล้วมันก็ เดิน ประท้วงให้ยกเลิกมาตรา 112 ดูแม่มันทำนี่ครับพี่น้อง บอกให้ยกเลิกมาตรา116พี่น้อง บอกให้ยกเลิกมาตรา17ซึ่งมาตราเหล่านี้ กฎหมายมาตราเหล่านี้ก็คือกฎหมายที่คุ้มครองพระมหากษัตริย์ของเรา นะครับ กฎหมายความมั่นคง นะครับซึ่งใครก็แจ้งความได้ ใครหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ใครหมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีนะครับก็แจ้งความดำเนินคดี พวกเราเนี่ยก็ไปแจ้งความมันเอาไว้นะครับมันยุยงปลุกปั่นมาตรา116นะครับมึงมีสิทธิ์อะไรผมถามว่าไอ้พม่าพวกนี้มันมีสิทธิ์อะไรเข้ามาเคลื่อนไหว ทางการเมืองในประเทศไทย นะครับ รัฐบาลแม่งอ่อนแอ ไอ้คนแค่กลุ่มเดียวเนี่ยมันจัดการไม่ได้ นะ ก็เพื่อนเหมือนไอ้สามกีบเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องผมอยู่ที่เวทีเนี่ย ผมไปร้องเรียนทำหนังสือร้องถึงสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตอนนั้น ลุงต่อ นะ เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมมายื่น ต่อศาล บอกให้ ถอนประกันตัวไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกสามกีบเนี่ยนะครับ และผมก็ไปยื่นที่สตช.ผมบอกว่าถ้าไม่หยุดไอ้พวกนี้นะ สักวันหนึ่งประชาชนมันจะต้องตีกันนะ ผมบอกมันจะเกิดการปะทะกันนะ ครับนี่แหละผมอยู่เวทีนี่แหละ พอมันประกาศบอกว่าไปปั๊บเนี่ยผมประกาศ ชวนพี่น้องเราเนี่ยสปปสที่ปักหลักอยู่ที่นี่นะครับ ชวนพี่น้องสปปสที่ปักหลักอยู่ที่นี่ไปปะทะแม่งเลย นะครับ ปะทะแม่งก็ไปถึงก็ตีกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ก็ให้มันรู้ไป ไอ้นี่คนไทยกับคนไทยนะครับ ไม่ใช่คนไทยกับต่างด้าว รัฐบาลตอนนี้ก็ปล่อยไอ้พวกไอ้ วีระเนี่ย แสงทองไอ้วีระแสงทองเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวนะครับเมื่อคืนมันก็ไปเที่ยวติดป้ายด่ารัฐบาล ซึ่งการด่ารัฐบาลการ ด่าเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับมันก็เหยียดย่ำหัวใจคนไทยนั่นแหละ มันเหยียบหน้าหัวใจของพี่น้องคนไทยนั่นแหละ นะครับมึงเป็นพม่ามึงเป็นต่างด้าวนี่มึงมาทำเรื่องกฎมึงมาด่าเรื่องกฎหมายบ้านเมืองเรานี่ถือว่ามึงก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศไทยใช่ไหมครับ มันก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกว่า สภาความมั่นคงแห่งชาตินี่คุณต้องจัดการนะ ผมก็พูดอีกเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมก็พูดกับสภาความมั่นคงอีกนี่ถ้าเกิดว่าเขาฟังอยู่ นะครับเขาคงไม่ฟังหรอก ผมก็พูดอีกระวังประชาชนมันจะจัดการกันเองนะ เพราะมันเกิด บันไส้ขึ้นมาไง มึง มาบอกยกเลิกมาตรา112ในประเทศไทยนี่ เพราะบ้านมึงไม่มีพระมหากษัตริย์นี่มึงไม่รู้มึงรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ไม่ได้ บ้านเมืองมึงรัก หวงแหนพวกนี้ไม่ได้นะครับประเทศไทยเรามีเสาหลักของเราใช่ไหมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ประเทศมันไม่มี เพราะฉะนั้นมึงจะมารู้เรื่องอะไรกับเรื่องประเทศไทยมึงมาบอกให้ยกเลิกปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ เรียกร้องรัฐสวัสดิการ เหมือนสามกีไปเลย นะครับ ผมบอกว่าถ้าวันหนึ่งวันใดนะ ประชาชนขอทนไม่ได้ขึ้นมานี่นะครับ มันก็จะเดือดร้อนอีก นะครับ พูดรวมๆก็คือตอนนี้ก็กับจตุพรนี่ผมก็เข้าใจเขาเรื่อยๆนะครับ <laughs> เมื่อกี้ลืมสรุปเผื่อแกฟังอยู่ หาว่าผมอคติกับแกอยู่นะ ตอนนี้ก็ใครก็ด่าอะไรคางคกใช่ไหม นะครับใครก็ด่าแกนะครับ ก่อนจะพูดเรื่องอื่นนะครับผมถือกระดาษนี้อยู่กระดาษศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ 2-3 วันแล้ว นะครับ ผม ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมา คือยังไม่มีเวลานะครับอยู่ตั้ง 2-3 วันแล้วเนี่ยถือนี่กระดาษศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ทำไมเป็นกระดาษศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า เมื่อวันที่1 เมษายนนี่นะครับเป็นวันราชการ พลเรือนนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราโชวาท นะครับ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนวันที่1 เมษายน 2568 นะครับ ความว่านะครับว่าการปฏิบัติราชการนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งใด ก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้น ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับ ไม่ว่าจะ ทำการใด จึงต้องคิดให้ดี ให้รอบด้าน โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้น ทั้งในระยะสั้น ระยะยาวเสียก่อน แล้วปฏิบัติงานทุกอย่าง ให้ถูกต้องเหมาะสม ด้วยสติปัญญาความสามารถ และใจที่สุจริตและเป็นธรรม พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตวันที่ 18 มีนาครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมโชวาทให้แก่ข้าราชการพลเรือนนะครับทำไมผมถึงได้หยิบยก ข้อความนี้ขึ้นมาพระบรมโชวาทนี้ขึ้นมาผมว่าวันนี้วันที่ 4นะครับ จริงๆพระบรมราโชวาทของในหลวงแต่ละพระองค์นี่นะครับ ต่อให้เป็น10 ปี 20 ปีมันก็ไม่ล้าสมัยใช่ไหมครับพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้นใน พระบรมโชวาท กระดาษแผ่นนี้ มันเข้ากับบรรยากาศ นะครับคำว่า ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการสิ่งใด จึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้าน นะครับ ให้คำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้น ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ให้รอบด้านนะครับ เนี่ย ครับเข้าใจ นะครับ ที่จริงผมว่านะครับพอพูดถึงกระดาษแผ่นนี้เป็นกระดาษศักดิ์สิทธิ์ที่จริงอยากด่านักการเมืองนะ แต่หมดเวลาซะก่อน เดี๋ยวรออีกนิดเดียวขอนิดหนึ่งนะครับ ผมถามสักหน่อยว่ามีพรรคการเมืองพรรคใดบ้าง ที่เราเลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยเราทำเพื่อเขาทำเพื่อเราเพื่อประชาชนมีพรรคการเมืองใดบ้างครับพี่น้อง ผมดูทุกวันนี้นะมันไม่มีนะ ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมยังพูดย้ำคำเดิมว่าตอนนี้พี่น้องครับ พี่น้องของเรานี่บ้านประชาชนของเรานี่นะครับ กำลังอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพง ผมถามเมื่อไหร่ ค่าน้ำค่าไฟมันจะลดวะ นะครับมันจะลดกี่โมง อาจารย์กบถามอยู่ตลอด นะครับถามว่ามันจะลดกี่โมงเอาพรรคประชาชนเป็นยังไง ก่อนมาเป็นพรรคประชาชนนี่ถูกยุบไปแล้ว พรรคนี้ มันจะถูกยุบยังไงก็ไอ้หน้าเดิมๆสสสีส้ม ที่ดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ที่จะปฏิรูปพระมหากษัตริย์ที่จะยกเลิกมาตรา112ใช่ไหมครับ ผมกำลังจะพูดถึงบอกว่าที่คุณหมอวรงค์บอกว่า ถ้าคุณไม่หยุด บ่อนคาสิโนนี่นะครับ คุณกำลังจะพายเรือให้โจรนั่งนะ ไม่งั้นก็ตอนนี้คุณก็ร่วมมือกับโจรแล้วคุณก็เป็นโจรซะเอง นะครับ พรรคการเมืองไหนที่ทำเพื่อพวกเราบ้างทำเพื่อพี่น้องประชาชนบ้างนะครับ มันมีพรรคการเมืองของผมนี่แหละพรรคการเมืองที่ผมรักนี่แหละพรรคการเมืองที่ผม ใส่คะแนนเสียงให้นี่แหละนะครับ เอาสักนิดหนึ่งไหนๆก็มาแล้ว นะครับตอนแรกก็ร่วมรัฐบาลนะเราก็ยังพอทนนะ เราก็โอเคอยู่บ้านเมืองนี่มันจะต้องไปได้ ใช่ไหมครับ บ้านเมืองมันจะต้องไปได้ในเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลของเรานี่พรรคของเราพรรคที่เรารัก แม้แต่เราไม่รักพรรคที่ สีแดงพรรคเพื่อไทยแต่ในเมื่อร่วมรัฐบาลเราก็ หลับตาข้างหนึ่งได้นะ ใช่ไหมครับ พอต่อมาเนี่ยครับพี่น้อง รัฐมนตรีไปแลกกับอะไรมาจากการเป็นพยานมาตรา112แลกมาหรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับ ก็ได้เป็นไปเป็นพยานมาตรา112ให้กับจำเลยมาตรา112คือทักษิณชินวัตรพี่น้อง เราอย่าลืมนะครับพี่น้องทุกวันนี้ทักษิณชินวัตรยังเป็นจำเลยอยู่ผมจะย้ำอยู่อย่างนี้ ต่อไปอนาคตข้างหน้าเขาจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ไม่รู้คดีเขาสู้อยู่แล้วแต่ตอนนี้มันเป็นก็เลยจำเลยมาตรา112นะครับ เข้าไปร่วมรัฐบาลเราทนได้เอานี่ไปเป็นพยานเราก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็สู้ไม่ได้หรอกเราคิดอย่างนั้น นะครับ ไปเป็นพยานมาตรา12เราบอกอ๋อ เราก็ด่าบ้างแหละแต่ว่าช่างมันเถอะนะครับเขาได้เป็นรัฐมนตรีนะ เขาได้อำนาจมาแล้วนะเขาได้เป็นรัฐมนตรีตอนนี้เป็นไงตึกถล่ม นะครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรม นะครับ พอต่อมาเลยครับพี่น้องมันไปร่วมมือกับ คณะรัฐมนตรีเห็นไหม ยกมือแม่งให้กับ รัฐมนตรีให้กับบ่อนคาสิโนผ่านพรบ Entertainment Complex ที่มีบ่อนคาสิโนอยู่ในนั้นบอกว่า 10% พี่น้องประชาชนพี่น้องพวกเราที่เราพรรคที่เรารัก เรายังรับได้ไหม บ่อนคาสิโนเนี่ยมันทำให้เมืองไทยทำให้พี่น้องคนไทยทำให้เยาวชนไทยลูกหลานของเราอนาคตข้างหน้าเนี่ยแม่งมันติดการพนันกันงอมแงมมันไม่ทำหมาแดกเราจะทำไงกันครับพี่น้อง ทุกวันนี้มันติดโทรศัพท์งอมแงมเนี่ยมันก็ไม่ทำหมากินอยู่แล้ว อีกหน่อยอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมีพนันออนไลน์ขึ้นมาอีก ใช่ไหม วันนั้นที่เราไปบ้านพิษณุโลกพี่น้อง ที่อาจารย์ก็บอกเนี่ยมันกำลังจะไปแบ่งเค้กกันมึงกำลังแบ่งประเทศไทยกัน มึงรวมหัวกันจะกินประเทศไทยมึงรวมรุมโทรมประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามมติครม.พี่น้อง ใช่ไหมครับ มึงทำได้ เอาพรรคไหน วันนั้นบอกว่าพรรคเพื่อไทยไปก่อนแล้วไปบ้านไปนั่งรออยู่บ้านพิษณุโลกพอพวกเราไป รัฐมนตรีมหาดไทยก็ไม่ได้ไป อันนี้ผมไม่ได้ไปกล่าวหาว่าเขาไปแบ่งเค้กกันนะแต่เขาไปตกลงกันว่าใครจะรับผิดชอบ งานไหน หรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับ พูดง่ายๆรวมๆกันครับพี่น้องก็คือ นักการเมืองไหนบ้าง ที่ทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อคนไทยส่วนใหญ่แม่มันทำเพื่อตัวมันเองแล้วก็ส่วนรวมพี่น้องเห็นไหม นายกรอดนายใหญ่รอดพวกเราก็รอด มันเป็นใครพูดครับคำนี้ มันไม่ได้บอกนะครับว่า ให้ประเทศไทยรอดแต่มันบอกว่าพวกเราก็รอดแสดงว่ามึงยังกระหายอำนาจกันไม่เลิก มึงจะพากันเอาบ่อนคาสิโนเนี่ยเข้าไปใน Entertainment Complex เดี๋ยวมันก็ มีการพนันออนไลน์ขึ้นมาอีก นะครับ วันที่9นะครับเมษายนนี้ และก่อนหน้านี้เราจะมีกิจกรรมกันก่อนใช่ไหมครับแล้วก็วันที่9เมษายนนะครับเราก็จะรวมตัวกันไปที่รัฐสภาเหมือนเดิมแล้วก็ เราก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ที่บ้าน นะครับ แล้วก็ยังลังเลใจกันอยู่ ไม่ต้องรอแกนนำที่ท่านรักหรอกครับ มาเถอะ ตอนนี้จตุพร รักชาติแบบเราเนี่ยแหละ เป็นห่วงพี่น้องลูกหลานแบบเราเนี่ยแหละนะครับ เรามาร่วมมือกันก่อนดีกว่านะครับ อนาคตข้างหน้าช่างมันแต่เราหวังว่าอนาคตข้างหน้านี่ลูกหลานเราจะไม่ติดการพนันจะไม่ติดพนันออนไลน์จะไม่เข้าบ่อนคาสิโนครับสวัสดีครับพี่น้องครับ